ค่ะธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้พบกับคุณ รายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนวรรณคดีลำนำเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวนะคะ น้ำผึ้งหยดเดียวนะคะ สำหรับคุณครูก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ เพราะว่ามันเป็นวรรณคดีนะคะ อยู่ในวรรณคดีของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 พอดีนะคะ เป็นนิทานเรื่องเล่านะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูเรื่องเล่ากันเลยค่ะ น้ำผึ้งหยดเดียว นักเรียนรู้จักใช่ไหมคะ ลักษณะของน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนะคะ เกิดจากตัวผึ้งใช่ไหมคะ เป็นน้ำหวานใช่ไหมลูกแล้วทีนี้นะคะ เขาได้เอามาแต่งนิทานแค่สิ่งสิ่งเดียวนะคะ ไปดูน้ำผึ้งหยดเดียวกันก่อนนะคะ ผู้แต่งนะคะพญาศรีหราช ฤทธิ ไกรนะคะ หรือว่าทองคำศรีหอุไรนั่นเองนะคะ ท่านเป็นผู้ทรงแต่งเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวขึ้นมานะคะ เป็นผู้มีความเก่งสามารถนะคะในการแต่ง เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวขึ้นมาให้เราได้ เรียนกันนะคะ การเทียบตำนานนะคะ การเทียบตำนานในเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวนี้ก็คือเป็นการเทียบสำนวนนะคะ เป็นสำนวนที่มีความหมาย มีเรื่องต้นเหตุต้นสายปลายเหตุเนี่ยมาจากเรื่องที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ แต่กลับทำให้เกิดความ ลุกลามเรื่องราวใหญ่โตนะคะ เพียงแค่เด็กชายคนนี้เด็กชายคนนี้ตามรูปภาพนะคะ เขาถือขวดน้ำผึ้งใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีการเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้เกิดชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไปติดตามกันดูก่อนเลยนะคะ เนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องของน้ำผึ้งหยดเดียวนี้นะคะ เขาเล่ากันไว้ว่ามีชายนะคะ มีชายผู้หนึ่งนะคะ หรือว่านักเล่านิทานเล่นะคะ เดินทางเล่านิทานให้เด็กๆในแต่ละหมู่บ้านฟังนะคะ ฟังจากหมู่บ้านหนึ่งไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ แม้จะเล่านิทานมากแต่นิทานก็ไม่เคยหมดไปจากตัวของเขาเลยใช่ไหมคะ ว่ากันว่าเขามีนิทานเต็มท้อง เปรียบเสมือนกับ ไข่ ที่อัดอะไรคะ ไข่ที่อัดแน่นเต็มท้องปลาตะเพียนนะคะ เขาเล่านิทาน เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ นะคะ เริ่มต้นด้วยการอ่านโคลงสุภาษิต ด้วยเป็นนิทานนะคะ โดยการมีการหยุดการพักหยุดเล่าไปบ้าง พักไปบ้างนะคะ เพื่อสำรวจความเข้าใจของผู้ฟัง หรือว่าสำรวจความเข้าใจของเด็กๆนั่นเองนะคะ ให้ผู้ฟังน่ะ เวลาฟังแล้วมีการขบคิดแก้ไขปัญหาได้ เมื่อเวลาจบนะคะ ก็มีข้อคิดสอนใจให้แก่ผู้ฟัง เขารู้สึกมีความสุขไหม เห็นคนฟังพากันขบคิดหรือมีข้อคิดต่างๆได้ เกี่ยวกับนิทานของเขานั้น เขาก็ดีใจและเขาก็ยังคงจะเล่ร่อน เล่านิทานต่อไปนะคะ อันนี้คือเนื้อเรื่องย่อๆของชายหรือว่านักเล่านิทานเร่นะคะ มาดูต่อไป มาดูตัวละครกันก่อนเลยนะคะ ตัวละครในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุนี้ จะมีฝ่ายแมว ฝ่ายสุนัข แล้วก็ตัวละครหลักๆนะคะ ถ้าเป็นฝ่ายแมวนะคะ ฝ่ายแมว 1 เด็กชายเจ้าของแมว 2 พ่อของเด็กชายเจ้าของแมว 3 พี่ชายของเด็กชายเจ้าของแมว นะคะ อันนี้คือฝ่ายแมว ต่อไปฝ่ายสุนัข 1 เด็กชายเจ้าของสุนัข 2 พ่อของเด็กชายเจ้าของสุนัข 3 พี่ชายของเด็กชายเจ้าของสุนัข 4 น้องชายของพ่อเจ้าของสุนัข หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอานั่นเองนะคะ คือน้องชายของพ่อ ต่อไปมาดูตัวละคร ตัวละครตัวที่1คือนายอำเภอ ตัวที่2คือกำนัน ตัวที่3คือผู้ใหญ่บ้านนั่นเองนะคะ ในตัวละครแต่ละตัวละครนะคะ มีบทบาทในการเล่นนะคะ ที่เหมาะสมกับ ตัวเองที่ได้รับ เช่น ฝ่ายแมว ฝ่ายสุนัข แล้วก็ฝ่ายตัวละครที่เป็น ผู้ตัดสินต่างๆนะคะเรามาดูเนื้อเรื่องกัน เนื้อหาโดยสรุปแล้วนะคะ ก็จะมีตัวละครต่างๆเล่นในเรื่องนี้ โดยการเล่นนั้นนะคะ มีเด็กชายถือขวดน้ำผึ้งเดินตามถนนไปนะคะ ตาเขาเนี่ยก็ได้แงนมองดูแต่ว่าวนะคะ อย่างเพลิดเพลิน จึงทำให้น้ำผึ้งตกนะคะ แล้วก็เลยมีมด มีแมลงวันมากิน น้ำผึ้งที่ตกอยู่นะคะ พอมากินน้ำผึ้งที่ตกอยู่แล้ว ต่อมาจิ้งจกก็มากินมด กินแมลงวัน จิ้งจกมากินมด กินแมลงวัน ต่อมา แมวมาคอยตะครุบ หรือว่าแมวมาคอยดักรอจิ้งจกอีก อันนี้แมวกับจิ้งจกนะคะ ต่อไป สุนัข มาไล่กัดแมว สุนัขมาไล่กัดแมว เด็กเจ้าของแมวมาดูเจ้าของแมวนะ เด็กเจ้าของแมวเนี่ย เด็กเจ้าของแมวนี่ เด็กเจ้าของแมว ไล่ตีสุนัข เด็กเจ้าของแมวมาไล่ตีสุนัขพอเด็กเจ้าของแมวไล่ตีสุนัขเสร็จนะคะ เด็กเจ้าของหมาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุนัขนี่แหละเด็กเจ้าของสุนัขเนี่ย หยิบไม้นะคะไล่ตีแมวไล่ตีเด็กเจ้าของแมวอีกทีหนึ่ง ต่อมา เด็กเจ้าของแมว วิ่งไปฟ้องพ่อ วิ่งไปฟ้องพ่ออะไรจะเกิดอีก พ่อของเด็กเจ้าของแมวไล่ตีเด็กเจ้าของหมาจนหัวแตก หัวแตกร้องไห้ หัวแตกเลยนะคะต่อไป พ่อของเด็กเจ้าของหมา หยิบ ไม้พอง ไล่ตีพ่อของเด็กเจ้าของแมว ไล่ตีกันหยิบ ไม้พองไปไล่ตี พ่อเด็กเจ้าของแมวทีนี้ทำยังไงต่อ พ่อเด็กเจ้าของแมวก็ล้มลงไปพอล้มลงไปเสร็จพี่ชายคนโต ของ พ่อเจ้าของแมว พี่ชายคนโตของพ่อเจ้าของแมวหยิบดาบมาฟันพ่อเจ้าของหมา หยิบดาบมาฟันพ่อเจ้าของหมาพ่อหยิบดาบมาฟันพ่อเจ้าของหมา พ่อของเด็กเจ้าของหมา ให้น้องชายหรือเรียกอีกหนึ่งว่าอาของตัวเองเนี่ย มาช่วยลูก คนโต พ่อของเจ้าของหมาบอกน้องชายว่า ไปช่วยลูกคนโตสิกำลังเดือดร้อนตอนนี้นะคะ คุณอาก็เลยได้ถือดาบ อาถือดาบนะคะมา ถือดาบ นะถือดาบ ถือดาบมาช่วยลูกชายคนโตถือไม้พองมาช่วย ทั้งอาเนี่ยทั้งลูกชายคนโตถือทั้งดาบและก็ทั้งไม้พองนะคะ มาช่วยกัน พอมาช่วยแล้วอาเอาดาบฟัน พ่อของเจ้าของแมวดาบฟันเลยนะคะ ทำให้ พ่อของเด็กเจ้าของแมว พ่อของเด็กเจ้าของแมวเอาไม้พองมากันไว้ก็คือเอาไม้พองมากันไว้เหมือนกันไม่ให้เอาดาบฟันนะคะ ติดตามไปต่อไป หลาน หลานเห็นดาบของอาหลุดมือ จึงเอาไม้พองทุบตี พอดาบหลุดมือปุ๊บ เอาไม้พองเนี่ยที่อยู่มือตัวเองไปทุบตีอีกทีนึงนะคะ ให้เกิดความชุลมุนต่อยตีกันเกิดขึ้น พอเกิดความชุลมุนต่อยตีกันเกิดขึ้น ชาวบ้าน จึงไปตามกำนันตัวละครมาอีกแล้ว ผู้ใหญ่บ้าน นายอำเภอมาดูนะคะ นายอำเภอ จึงสืบสวน อาและลูกคนโต พ่อเจ้าของหมาบอกว่า เห็นเลือดไหลออกมาจึงเข้าไปช่วยเห็นเลือด สุนัขตัวเองหรือหมาตัวเองเนี่ยไหลออกมา จึงเข้าไปช่วยแล้วก็มีลูกมีอะไรโดนทำร้าย โดยฝ่ายแมวนะคะฝ่ายเจ้าของแมว เจ้าของหมาบอกว่าเห็นว่า ลูกหัวแตกจึงไล่ตีอีกฝ่ายไม่ฟังเหตุผลพอรู้ว่าลูกหัวแตกเราช่วยลูกทันทีนะคะต่อมา เด็กเจ้าของหมา เห็นว่า หมาตนขาหักจึงไล่ตีเด็กอีกฝ่ายอ้าว เห็นหมาตัวเองขาหักเลยไปไล่ตีอีกฝ่ายเหมือนกันต่อไป จนว่าปัญหา ที่จะตามที่ถามจนปัญญาที่จะถามสุนัขไม่ได้เพราะเป็นสัตว์พูดไม่ได้ใช่ไหมคะ ต่อมา เด็กเจ้าของแมวเล่ารายละเอียดให้ฟังพอทีนี้รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนายอำเภอก็เอาเงินให้เด็กเจ้าของแมว4 บาท ทราบเรื่องราวทั้งหมดนะคะทราบเรื่องราวทั้งหมดว่าสอบถามตามเรียงลำดับไปว่า อีกฝ่ายว่าทะเลาะวิวาทกันเพราะอะไรใช่ไหมคะแล้วทีนี้นายอำเภอทราบเรื่องราวแล้วว่าทะเลาะวิวาทกันใหญ่โตโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะจึงได้ไปสอบถามตามลำดับต้นนะคะนายอำเภอจึง ทั้งสองฝ่ายทะเลาะวิวาทกันแสดงว่านายอำเภอก็ต้องมี ความ ตักเตือนใช่ไหมคะว่าบางอย่างก็ไม่เหมาะไม่ควรที่จะทำนะคะ มาดูข้อคิดนะคะข้อคิดของเรื่องนี้นะคะข้อคิดก็คือข้อที่1นะคะง่ายๆเลยควรพิจารณาให้รอบคอบในทุกๆเหตุการณ์ในทุกๆเรื่องนะคะก่อนที่จะทำสิ่งต่างๆนะคะ ใช้สมองแก้ไขปัญหาอย่าใช้กำลังเพราะไม่ใช่ทางออกของปัญหานั่นเอง 3. เมื่อเกิดปัญหาต้องคุยปรึกษากัน นะคะแล้วก็คติ ในการนี้ก็คือการที่เป็นคน หุนหันพลันแล่นนะคะอาจจะทำให้เกิด อะไรคะ เกิดการเข้าใจผิดกันได้นะคะทำให้เรื่องราวนะคะจากเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะแต่ต่างฝ่ายต่างได้รับความเดือดร้อนเช่นกันนะคะการกระทำโดยที่ไม่ ใคร่ครวญนะคะก็จะเป็นการส่งผลต่อความรุนแรงนะคะต่อบั้นปลายก็คือทำให้ ปลายใหญ่โตได้นะคะอันนี้คือคติส่วนการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ 1นะคะอย่าเป็นคนหุนหันพลันแล่นแล้วก็มีทิฐิจนไม่ยอมฟังนะคะซึ่งกันและกันอันนี้คือไม่ควรปฏิบัติเลยนะคะอย่าเป็นคนแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราอยู่บ้านใกล้ เรือนเคียงกันนะคะควรมีความรอรั้งนะคะซึ่งกันและกันนะคะไม่หุนหันพลันแล่น จนไม่ยอมฟังเหตุผลซึ่งกันและกันนะคะอันนี้คือไม่ควรปฏิบัติเลยนะคะ ทีนี้นะคะเขาบอกว่า น้ำผึ้งเพียงหนึ่งหยด ก่อปรากฏทุกประดัง ลุกลามเพราะพลาดพลั้ง พาพวกพ้องพบ พ้องภัยก็คือ แม้จะน้ำผึ้งแค่หยดเดียวก็สามารถทำให้เกิด เรื่องราว ลุกลามใหญ่โตได้นะคะทำให้ญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดกันนะคะพบแต่ความเดือดร้อนนั่นเองนะคะในวรรณคดีลำนำของเรานะคะ ต่อไปนะคะคุณครูก็มี แบบฝึกหัดนะคะทักษะภาษานะคะให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะ อยู่ที่ เล่มนี้นะคะเล่มนี้ นักเรียนเปิดไปเลยหน้า39 40 39 40นะคะ หน้า39แล้วก็หน้า40มันจะมีรูปภาพนะคะหน้า39นะคะก็คือให้นักเรียน ฟังวิดีโอที่ศึกษาค้นคว้าตาม YouTube หรือว่าเป็น ใครหนังสือที่เกี่ยวกับนิทานเรื่องนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าดูใน YouTube น่าจะดีนะคะที่เป็นนิทานแล้วก็เราจะได้ข้อคิดแล้วก็นำมาทำแบบฝึกหัดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะพิมพ์เข้าไปแค่ว่าวรรณคดีลำนำเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก็จะมาเลยนะคะนักเรียนนั่งฟังและทบทวนเข้าใจแล้วนักเรียนมาดู การบ้านหน้า39แล้วก็หน้า40นะคะนักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับภาพนี้ยังไงนะคะเขียนเป็นการคิดวิเคราะห์นะคะเป็นการคิดวิเคราะห์นะคะ ผิดถูกไม่ว่าให้นักเรียนฝึกคิดว่าคำตอบควรจะเป็นยังไงนะคะในเรื่องนี้มี สัตว์ใดบ้างที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็เขียนลงมาคุณสมบัติของนักเล่า นิทานเร่คืออะไรเป็นยังไงนะคะมีทั้งหมด2หน้านั่นเองนะคะวันนี้คุณครูก็ขอฝาก ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ พบกันใหม่ในวรรณคดีเรื่องหน้านะคะ วันนี้ก็ขอเพียงจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะธรรมะขอบคุณค่ะ